สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์วันนี้พบกับคุณผู้ชมจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และณถึงวินาทีนี้ในตอนแรกผมจะบอกว่าเรื่องของเขมรเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของภัยความมั่นคงของประเทศชาติยังไม่จบ แต่เมื่อทหารไทยเหยียบกับระเบิดเป็นรายที่เจ็ดก็ต้องบอกว่าประเทศอันน่ารังเกียจประเทศนี้ยังคงสร้างเรื่องไม่หยุดหย่อนให้กับประเทศไทย แต่สถานการณ์ในประเทศไทยเอง คำถามตัวโตๆมีตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานั่นก็คือพลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่สองได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้ในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับคุณอัญชลีไพรีลักษณ์ว่ามีคนสั่งให้หยุดยิงกับเขมรทันทีหลังจากการรบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมผ่านไปเพียงแค่ หก ชั่วโมง วิกฤตศรัทธากำลังจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลอย่างครั้งใหญ่หรือไม่ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โอรานทินบางเตียวอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากอาจารย์ที่สละเวลามาแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบก่อนตอนแรกผมทำ
ครับ ยินดีครับ
คำโปรยไว้แล้วว่า
ครับ
ประเทศที่กำลังเป็นภัยความมั่นคงอย่างรุนแรง
ครับ
แต่กลายเป็นว่าณขณะนี้ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่น่ารังเกียจสำหรับประเทศไทยมากนะอาจารย์เห็นข่าว
ใช่ครับ
น้องทหารคนที่เจ็ดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับมันรู้สึกหดหู่นะครับ ผมคิดว่าเรารู้สึกตกใจ แล้วก็มาเจอข่าวที่น่าหดหู่เมื่อเช้า สิ่งที่น่าตกใจก็คือวันเสาร์นะ เพราะคนไทยทั้งทั้งสังคมเนี่ยทั้งโลกนะ รู้สึกตกใจแน่นอนนะครับ จากฟังคำสัมภาษณ์ของอดีตแม่ทัพภาคที่สอง
ครับ
ที่บอกว่ามีคนสั่งการให้หยุดยิง เรื่องนี้สำหรับผมนะเป็นเรื่องใหญ่นะ แน่นอนมันมีการถกเถียงกันอยู่ว่าการที่พลเอกนะครับบุญสินไม่ทำตามนะครับคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ฮะ
ก็ถือก็มีความผิด ปรับไปก่อน สอง และผู้บังคับบัญชาสั่งให้หยุดยิง ด้วยเหตุผลกลใด ต้องกังวลใจกลัวผลประโยชน์อะไรที่เครือข่ายของตัวเองนั้นจะสูญเสียจากการนะครับทำสงครามกับเขมรหรือไม่ มันเป็นสองเรื่องใหญ่ ประเด็นนี้ผมคิดว่าในเมื่อสถานการณ์มันเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผมไม่อยากให้คำเหล่านี้มันกลายเป็นเพียงแค่นะครับกระแสข่าวแล้วก็หายไป ผมอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะนะครับ พลโทบุญสินเปิดเผยมาเลยว่าใครเป็นผู้สั่งการให้หยุดยิง
อืม
เพราะเรื่องนี้มันกระทบกับความรู้สึกของคนไทยและมันทำให้ประเทศเราสูญเสียอธิปไตยสูญเสียดินแดน
ครับ
เพราะมันทำให้รู้สึกว่าการคำสั่งอันนั้นมันมีอะไรที่แอบแฝงหรือเปล่า ผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่กังวลใจเรื่องผลประโยชน์บนพื้นที่ทับซ้อนเรื่องทองคำเรื่องแก๊งสแกมเมอร์นะครับที่มีส่วนพัวพันกับอีกชาติหนึ่งหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าในเมื่อมันเดินมาถึงจุดนี้แล้วสังคมต้องการความจริงนะครับว่าใครเป็นคนสั่งเพราะไม่อย่างนั้นนะมันจะสร้างความเคลือบแคลงสงสัยและสุดท้ายก็จะบั่นทอนความรู้สึกของคนในชาติว่าเราอยู่กันในประเทศชนิดไหน ที่ผู้นำสูงสุดของประเทศหรือว่าคนที่มีอำนาจสั่งการ ถึงนะครับไม่กล้าตัดสินใจ นะครับในการที่จะกอบกู้รักษาอธิปไตยของประเทศ
ฮะ
ปล่อยให้อีกประเทศหนึ่งคุกคามแล้วก็นะครับแย่งชิงพื้นที่โดยที่ไม่มีการตอบโต้
ครับ
ในขณะที่นะครับพลโทบุญสินเองนะครับไม่ปฏิบัติตามคำสั่งอันนี้ก็ถือว่ามีความผิดเพราะฉะนั้นก็มาพิสูจน์กันว่าระหว่างพลโทบุญสินไม่ปฏิบัติตามกับคนที่สั่งอันไหนที่นะครับมีความผิดมากกว่ากัน
ฮะ
เรื่องนี้ก็ต้องเคลียร์
ครับ
และพอประการต่อมาที่ผมมันหนักมากก็คือเราหวังใจกันไว้ว่ารัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยจะไม่มีขาที่หนึ่งที่สองที่สามต่อจากรัฐบาลชุดที่แล้วจากการทำปฏิญญานะครับสันติภาพกับกัมพูชากัมพูชาก่อนหน้านี้หลายคนคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ที่ไหนได้สุดท้ายเราก็มีขาที่หนึ่งในรัฐบาลของอนุทิน
ครับ
นะครับชาญวีรกูลเท่ากับว่ารัฐบาลเองก็ต้องมีปฏิปฏิกิริยาตอบโต้ที่เข้มข้นทันทีเหมือนกันจะชะลอหรือว่าจะดูท่าทีต่อไปไม่ได้แล้ว
ฮะ อ่ะทีนี้ถอดรหัสทีละเรื่อง
ครับ
ไอ้คนสั่ง ไอ้คนสั่งถ้ามันมี
ใช่ครับ
ถ้ามันมีนะครับจากที่พลโทบุญสินพาดกลางได้สัมภาษณ์เอาไว้
ครับ
ย้อนกลับไปอาจารย์
อืม
สิ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยรู้สึกแค้นมากที่สุดถ้าหกชั่วโมงหลังจากการปะทะกันจริงๆนั่นแปลว่าอะไรอาจารย์
ครับ
ควันไฟที่เซเว่นยังไม่ดับเลยนะ
ใช่ครับ
สองแม่ลูก ยังไม่สามารถ เผลอๆยังไม่ได้ประกอบพิธีอะไรทั้งสิ้นเลยอ้าวเราเราเราผมผมผมพยายามระมัดระวัง
ใช่ครับ นะครับ
จิตใจไอ้คนสั่งมันทำด้วยอะไรครับ
นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากให้มันหายไปกับกระแสข่าวตามหน้าสื่อต่างๆมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันกระทบต่ออำนาจธิปไตยมันกระทบต่อความรู้สึกกับการตัดสินใจนะครับของคนที่มีอำนาจมันทำให้เห็นว่าตกลงแล้วประเทศเนี่ยมันอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอ
ชีวิตคนในสายตามันไม่มีความหมายเลยเหรออาจารย์
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้พลเอกบุญสินในฐานะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พูด ความจริงกับสังคม ผมว่ามาเดินมาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะเราต้องเผชิญหน้ากับความจริงได้แล้วว่าใครเป็นผู้สั่งการ นะครับเพื่อที่จะเห็นว่าใครคือฆาตกรตัวจริง
ฮะ
ที่ฆ่าประชาชนฆ่าพี่น้องนะครับคือผมคิดว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ว่าประเทศกัมพูชาฐานกัมพูชาฆ่านะผมถือว่าคนที่สั่งเป็นผู้บงการฆ่าประชาชนอย่างเลือดเย็นเพียงเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเองในเขมรและพื้นที่ทับซ้อน
ใช่คือคือคือคุณผู้ชมช้าช้าใจเย็นๆนะคือตอนฟังแม่ทัพภาคสองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเดือดแน่นอนขนาดวันเสาร์ที่ผ่านมามีกระแสหมอนทองวิทยงวิทยานะยังต้านไม่อยู่เลยนะ
ครับ ใช่ครับ อืมครับ อ่าครับ ครับ
ทีนี้ยิ่งย้อนคิดไปว่าเฮ้ย เสียงร้องไห้ยังไม่หยุดเลยอะหกชั่วโมงเองอะ
อ่าครับ ครับ
แล้วเองเป็นใครหน้าไหนวะเองถึงมาสั่งให้เขาหยุดยิงเดี๋ยวนี้
ครับแล้วอันเนี้ยมันมันมันผมคิดว่าพอสถานการณ์นะครับจากสมมุติว่าถ้าสิ่งที่นะครับพลโทบุญสินพูดความจริงว่ามีคนสั่งการนะ มันเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กับสถานการณ์ตอนนี้ว่าเขาอ่านเกมขาดว่าไม่ว่าจะทำปฏิญญาสันติภาพแค่ไหนในเกมการเมืองเนี่ยเราเป็นรองเขาตลอดขนาดปะทะกันคนไทยสูญเสียนะ เซเว่นนะครับปั๊มน้ำมัน ยังไม่สถานการณ์ยังไม่หยุดเลยมี คำสั่งจากผู้นำไทยนะหรือคนที่มีอิทธิพลสั่งหยุดแล้วเขาอ่านเกมขาดว่าสถานการณ์แบบนี้ในทางการเมืองกัมพูชาเขมรเนี่ยเขากุมอำนาจเหนือเราไม่ว่าจะทำสัญญาสันติภาพสักกี่ฉบับเห็นไหมเราไม่ทำครั้งแรกไอ้สี่ข้อเนี่ยทำตั้งแต่รัฐบาลก่อนนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้รับความจริงใจจากเขมรแม้แต่น้อย
สั่งหยุดแล้ว ฮะ
ถ้าเขมรมีความจริงใจนะเราจะไม่เกิดขาที่หนึ่งในรัฐบาลอนุทินถูกไหมแสดงว่าเขาอะอ่านขาดว่า
ถูก คือ
ทำไม่เถอะก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกครับ
ทีนี้กลับเข้ามาแน่นอนพอหลังจากที่ท่านพลโทบุญสินได้ให้สัมภาษณ์ไป
ครับ
หอกวิ่งกลับไปทันที ยี่สิบสี่ กรกฎาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่มี
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการที่รักษาการชื่อพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์
ครับ
มีรักษาการนายกรัฐมนตรีชื่อนายภูมิธรรมเวชยชัย
ครับ
ณขณะนี้ก่อนคุณผู้ชมไม่ได้กล่าวหาพลเอกณัฐพลออกมาปฏิเสธ
อืม
และก็มี
ครับ
คนอีกจำนวนหนึ่งบอกว่า ได้คุยกับพลเอกณัฐพลด้วยว่าไม่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
ตอนนี้หอกวิ่งเข้าไปที่คุณภูมิธรรม
ครับ
ถือว่าผิดความคาดหมายไหม
คือจริงๆในความสัมพันธ์ทางอำนาจและความรับผิดชอบนะครับกรณีนี้ผมคิดว่าคนก็รู้ว่ามีใครบ้างนะครับที่เกี่ยวข้อง นะครับมันก็อยู่กัน สองสาม คนที่รักษาการในเวลานั้นปฏิเสธนะครับไม่ได้
ที่สามารถจะยกหูสั่งได้ด้วย
ถูกต้องครับ ครับโดยความสัมพันธ์ทางอำนาจโดยสายการการบังคับบัญชามันก็ต้องเป็นเช่นนั้นซึ่งตอนนี้ที่ผมบอกว่าไม่อยากในเมื่อ การรับรู้ของสังคมมาถึงขนาดนี้ผมว่าการยอมรับความจริงการพูดความจริงนะครับถ้าใครเป็นคนสั่งการถ้ามีเหตุผลในการสั่งก็ต้องชี้แจง นะครับว่ามันทำไมถึงจัดการตัดสินใจอย่างนั้นถ้าไม่ได้สั่งก็ ปฏิเสธ พลเอกพลโทบุญสินบุญสินก็ต้องไปอธิบายแล้วแล้วตกลงใครเป็นคนสั่ง
ตกลงอ้าวคือคือการที่พลโทบุญสินพูดงี้ก็เหมือนกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมัดคอตัวเองไว้อีกเหมือนกันนะอ่า
ถูกต้องครับ เพราะว่าอย่างที่บอกผมบอกตั้งแต่ต้นว่าการที่พูดอย่างนี้ในทางการบริหารราชการท่านก็ถือว่ามีความผิดนะฮะเพราะเขาสั่งให้หยุด
ฮะ
แต่ด้วยความรักชาติ
อ่า
ท่านไม่หยุด ถือว่าท่านก็มีความผิด ที่ไม่ปฏิบัติคำสั่งของผู้บังคับบัญชาก็ผิดครับเห็นไหมฮะ
ในตอนนั้นกฎอัยการศึกประกาศอยู่ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าอ่า
ครับท่านท่านก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาถึงตอนนี้ถ้าท่านอยากจะชี้แจงว่าเหตุผลกลใดในการตัดสินใจอย่างนั้น เพื่อที่จะว่าคนที่สั่งนั้นนะครับคือใครแล้วเขาเจตนาอะไรเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าในภายใต้การที่ท่านนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ยท่านต้องการรักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างไรบ้างเพราะถ้าท่านไม่อธิบายท่านก็มีความผิด
อืม อืมอืม ฮะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยประเด็นก็อย่างที่ผมบอกเอาละท่านพลโทบุญสินพูดแล้ว
ครับ
พลเอกณัฐพลพูดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ทุกคนก็พุ่งเป้าไปในผู้มีอำนาจในขณะนั้นอ้าวคุณภูมิธรรมคนที่หนึ่งนะ
ครับ
ตอนนี้เริ่มไหลไปที่คุณทักษิณชินวัตรด้วยว่าเฮ้ยเกี่ยวพันอะไรด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ อันนี้ก็
ทั้งสองคนนี้
ก็สุด
คนหนึ่งคนหนึ่งไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดเพราะว่าสถานะอยู่ในอยู่ในที่จองจำคุณภูมิธรรมถ้าเงียบไปอย่างนี้เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นไหม
ครับ ครับครับ คือผมก็ไม่อยากให้คุณภูมิธรรมเงียบนะอย่างที่ผมนะครับนำเรียนเมื่อกี้ว่าโดยสายการบังคับบัญชานะครับจากรัฐมนตรีไปถึงรักษาการนะครับ นายกเนี่ยมันสัมพันธ์กันในสายการบังคับบัญชาแต่เรื่องนี้นะครับ คุณทักษิณไปไม่ถึงหรอกครับถึงแม้จะมีกระแสข่าวนะครับพยายามจะลากโยงไป
อาจารย์ได้ยินนะเห็นเห็นเห็นที่เขาพยายามลากอยู่
ครับครับเพราะว่าเพราะว่า คุณทักษิณนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องในทางกฎหมาย กับการตัดสินใจ ใดๆกับรัฐบาล ถึงแม้ว่าคุณทักษิณจะตัดสินยังไงนะแต่โดยทางกฎหมายไม่สามารถลากโยงไปถึงท่านได้ เพราะท่านมีอำนาจในด้านที่เป็นทางการกฎ
เป็นพ่อนายกที่ถูกพัดปฏิบัติหน้าที่ได้ไหม
ก็ไม่ได้ครับก็คือถึงแม้ว่าจะสั่งการนะแต่เอาผิดไม่ได้ครับเพราะ
อ๋อไม่หมายถึงว่าคนเขาสงสัยว่า
อ๋อครับ
ไอ้คนที่ที่สามารถกล้าหาญที่จะออกคำสั่งพลโทบุญสินได้อะตอนเนี้ยอ่ะเขาขีดวงกันอ่ะ
ครับ ก็คือสังสังคมตีความได้ครับ
สองสามคนอย่างเงี้ยอ่า
สังคมตีความได้เพราะในความสัมพันธ์ทั้งอำนาจนะครับของรัฐบาลชุดที่แล้วก็รู้ว่าใครที่มีอำนาจตัวจริงในรัฐบาลถึงแม้ว่าไม่ได้มีอำนาจทางกฎหมายไม่ได้มีอำนาจตามกฎหมายธรรมนูญใครก็รู้ว่ารัฐบาลตั้งยังไงบริหารยังไงใครเป็นคนตัดสินใจสังคมมีสิทธิ์ตีความนั่นแหละแต่เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถ้าพลโทบุญสินนะครับ
ฮะ
เปิดมาเลยครับ เป็นธรรมกับตัวท่านด้วยเป็นธรรมกับสังคมด้วยและเป็นธรรมกับประเทศชาติด้วยนะครับเพื่อเห็นว่าใครกันแน่ที่เป็นคนขายชาติอย่าสร้างความคลุมเครือ นะครับ
แต่พลโทบุญสินก็พูดเป็นในในไว้นะถ้าผมพูด
ครับ
เขาไม่รอดแน่ถึงขนาดประหารชีวิตอ่ะใช่ไหม
ไม่รอดก็ต้องไม่รอดครับ ประหารก็ต้องประหารครับถ้าเอาประโยชน์
อันนี้อันนี้ทางนิติศาสตร์เรียกว่าอะไรอาจารย์ถือว่าเป็นกบฏไหม
ครับ เป็นกบฏครับ
เป็นกบฏนะครับ
ใช่ครับก็คือตรงเนี้ย
อ่า
ประหารก็ต้องประหารครับ ในเมื่อเอาผลประโยชน์ของชาติ ไปตัดสินใจบนเงื่อนไขที่ไม่ชอบมาพากล สิ่งที่ตัดสินใจในลักษณะนั้นผู้ตัดสินใจที่นะครับเอาผลประโยชน์ชาติไปแลกก็ต้องรับรางวัลคือโทษประหารเป็นการสะสมแล้วครับ
อันนี้เราเราคุยกันในแง่กฎหมายนะคือคือปกติเราจะได้ยินข้อหากบฏแบบนานๆทีแต่มาจากฝ่ายการเมือง
ใช่ครับ ครับ
โยนใส่กันป้ายสีใส่กัน
เนี่ยครับ
ไม่เคยเห็นกบฏแท้ๆจริงๆสักที
เนี่ยครับก็คือในเมื่อมันอย่างที่ผมบอกยังยืนยันว่าผมอยากให้พลโทบุญสิน ไปแจ้งความ เปิดเผยชื่อและไปแจ้งความว่าใครเป็นผู้สั่งการ ถึงแม้ว่าท่านมีความผิดในหน้าที่ที่ไม่ปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชาแต่ผมว่าโดยเจตนาของท่านเนี่ยยังต่อสู้ในชั้นศาลได้ว่าเพื่อต้องการรักษาอธิปไตยดินแดนของชาติและชีวิตประชาชนแต่เพื่อเอาผิดกับผู้สั่งการในฐานะกบฏทำให้คนในชาติตายเป็นมีส่วนร่วมเป็นอาชญากรสงครามในการฆ่าคนในแผ่นดินโดยใช้อำนาจในการไม่ให้นะครับผู้นำเหล่าทัพแม่ทัพภาคที่สองตอบโต้กัมพูชาณขณะนั้น
อ่า อืมนี่ถ้าเกิดสมมุตินะ
ครับ
สถานการณ์นี้ถือต้องถือว่านี่คือเรื่องรุนแรงและเรื่องใหญ่นะครับอย่าทำเป็นเล่น
เรื่องใหญ่ครับ ครับ
ถ้าเดี๋ยวมีใครที่เป็นนักการเมืองนะอาศัยสถานการณ์นี้ฟ้องคุณบุญสินขึ้นมาได้ไหม
ได้ครับเพราะถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว
ใช่ไหม อ่ะคือคืออย่างนี้นะคุณผู้ชมใจเย็นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณบุญสินผิดหรือถูกยังไงแต่มันจะมีพวกฉวยโอกาสไอ้พวกเกลียดทหารไอ้พวก
ใช่ครับ ครับ
เอ่อเกิดมาแล้ว
ครับ
ชอบตั้งคำถามอะไรประหลาดประหลาดว่าทหารมีไว้ทำไมไอ้พวกนี้จะเป็นโรคจิตนะ
ครับ ใช่ครับไปฟ้องได้ครับเพราะว่าไปฟ้องอย่างที่ผมบอกไปฟ้องนะครับพลโทบุญสินว่านะครับขัดขืนคำสั่งผู้บังคับบัญชา
เออ อ่า ถูก
เพราะผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้หยุดปฏิหยุดการรบเดี๋ยวนี้ทันทีทันควันแต่ท่านไม่ไม่หยุดเพราะเห็นว่าสถานการณ์ตอนนั้นประเทศชาติบ้านเมืองคือเรื่องสำคัญกว่า
ถูก อ่า อ่าใช่ไหม
ครับ
ไอ้พวกนี้มันเป็นโรคจิตนะมันจะอาศัยสถานการณ์นี้แล้วเดี๋ยวมันจะตกที่นั่งลำบากกันทุกคน
ครับ แต่ผมก็อยากภาวนาให้ให้ไปฟ้องให้ไปไปแจ้งจับนะฮะพลโทบุญสินนะ
เอา
เพราะว่าพลโทบุญสู้คดี
เพื่อจะได้ให้ออกออกมา
ไปสู้คดีและ
อ่า
ได้ลากโยงไปถึงว่าแล้วใครเป็นคนสั่งการ
อืมอืม
คือต้องการที่จะเอาฆาตกรตัวจริงเข้าคุกหรือประหารชีวิตในกรณีนี้
ฮะเข้าใจอาจารย์ผมผมเข้าใจเจตนาอาจารย์ก็อย่างที่บอกคือต้องระวังนะครับในขณะที่สถานการณ์มันกำลังเปราะบางแบบนี้แล้วยิ่งเช้าวันนี้
ครับ ครับ
ไปอีกรายหนึ่งเป็นขาที่เจ็ดแล้วเนี่ยมันจะมีคนโรคจิตรอสถานการณ์นี้อยู่เลย
ใช่ครับใช่ครับ ผมเนี่ย ด้วยความปรารถนาดีนะครับกับสถานการณ์ สันติภาพ ผมก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเนี่ยรัฐบาลอนุทินนะครับยังไม่มีใครสูญเสียขาเลยนะคือยังเชื่อว่า ไอการทำสนธิสัญญาหรือว่าทุกทีทำข้อตกลงปฏิญญาสันติภาพ
ข้อแถลงที่เขาว่ากันนะนะอ่า
อ่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สนธิสัญญานะ ระหว่างไทยกับกัมพูชาน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะคลี่คลายปัญหา
ฮะ
เพราะสารัฐบาลก็เปลี่ยนไปแล้วสถานการณ์มันก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ
สุดท้ายวันนี้พอฟังข่าวปั๊บผมรู้สึกโอ้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราคาดการไว้ว่ามันน่าจะดีขึ้นกลับทำให้สถานการณ์ถดถอยลงแล้วมาเจอกับกรณีวันเสาร์อีกมันยิ่งทำให้คนไทยรู้สึกผมคิดว่าตอนนี้ มันคลุกรุ่นมากสำหรับปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรนะฮะ
อ่า คือณขณะนี้ถ้าถ้าเราจะส่งท้ายเบรกนี้นะอาจารย์ว่าความรู้สึกของคนไทยนะ มันสะสม
ใช่ครับ
แต่จนตอนนี้ จุดจุดระเบิดเนี่ยต่ำกว่าวันที่มันยิงเซเว่นนิดเดียวเองนะอีกนิดเดียวอะรับรองคนไทยจะระเบิดละอีกนิดเดียวเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเพราะคือทุกคนเอาง่ายๆนะ การที่ท่านนายกอนุทิน ไปทำปฏิญญาสันติภาพเนี่ย ถึงแม้ว่ามันเป็นทางออก ในทางหลักการ ในทางการทูตในทางการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในทางการเมืองระหว่างประเทศนะแต่ผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากไม่ได้เห็นด้วยเลย
ใช่คือเราไปดูได้นะครับว่า
ครับไม่ได้เห็นด้วย
ท่านนายกต้องยอมรับจริงๆว่าคอมเมนต์มันไปทางเดียวกันเกือบทุกอย่างแต่เดี๋ยวตรงนี้เราพักกันแล้วกลับเข้ามาสำหรับการสูญเสีย
ครับ
ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งของทหารไทยเดี๋ยวกลับมาครับ